เพราะไม่เคยทานเหมือนกันนะคะเคยกินแบบเนี่ยครับแบบที่ทุกท่านเห็นในวันนี้เลยนะคะโหก็รสชาติต้องบอกว่าไม่ใช่รสชาติของความเป็นไทยเลยเนาะ
ใช่มันจะเป็นของ ยุโรปตะวันตก
อ่าเพราะว่าเขาก็อากาศเขาหนาวเนาะเขาเลยเน้นอะไรนะคะพี่หมี
ใช่ แต่ตอนหลังๆเขาจะกินข้าวไทยนะเขาชอบพวกอาหารไทยมากกว่าเพราะว่าให้แคลอรี่ค่อนข้างต่ำของเขาเนี่ยสูงมากแล้วก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับความดันอะไรพวกเนี้ยกันเยอะ
อ่าเพราะ
โรคหัวใจ
ใช่แต่เขา
พวกชีสพวกเนยอะเนาะ
เขาหนาวไงคะพี่เขาเลยต้องทานอย่างนี้เพื่อแบบให้ร่างกายอบอุ่นเนาะ
ใช่
ฝรั่งก็เลยชอบกะเพราไข่ดาว แล้วก็ต้มยำใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่
ส้มตำอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
อ่าโอเคนะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะที่เรามีความรู้เกี่ยวกับพับมากขึ้นตุ๊กตาเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าพับเนี่ยมีทั้งหวานแล้วก็คาวแล้วก็มีหลายแบบด้วย
อืมดีดี
ค่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทานกันให้หมดดีกว่า